สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนีอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเจอกันในหน่วยเทคโนโลยีน่ารู้นะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้น ครูนีมีเพลงมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายก่อนนะคะ ไปเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
One, two, three, four. จาดีดาดีดาดีดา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  ได้ยินเสียงเพลงใจมันคึกทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวส่ายหัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ ไม่ว่าเพลงอะไรเต้นได้หมดทุกเพลง จาดีดาดีดาดีดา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  เปิดเพลงขึ้นมาทนไม่ไหวทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวส่ายหัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ สร้างความสุขขึ้นได้ด้วยเสียงเพลง จาดีดาดีดาดีดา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 
จบไปแล้วกับเพลงฉันชอบเต้น เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย เข้าสู่บทเรียนของเรากันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียน หน่วยอะไรคะ เทคโนโลยีใช่ไหมคะ เทคโนโลยีน่ารู้ของเราในวันนี้นะคะ ในยุคปัจจุบันนะคะเด็กๆ มีเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเลยค่ะเด็กๆ มีความสำคัญและจำเป็นในการดำรงชีวิตของเรานะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคน ทุกบ้านจะต้องมีเพื่อให้ ก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปไวมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูนีจะพาเด็กๆมารู้จักกับเครื่องมือเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสาร 3 อย่างด้วยกันนะคะเด็กๆ อย่างแรกนะคะเด็กๆ โทรศัพท์ ใช้ในการติดต่อสื่อสาร หรือเด็กๆจะใช้เรียนออนไลน์กับโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือว่า เวลาเด็กๆคิดถึง คุณพ่อคุณแม่เวลาเราอยู่ คนละที่กับคุณพ่อคุณแม่เราก็สามารถโทรหากันได้ สามารถวิดีโอคอลทางไลน์ทางเฟซหรือว่า ทางอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ iPad ส่วนมากจะใช้ในการเรียนออนไลน์ หรือสร้างโปรแกรมแต่งวิดีโอต่างๆ สามารถพิมพ์งานได้สะดวก มีวิธีการใช้งานคล้ายๆโทรศัพท์แต่สามารถพิมพ์งานได้ดีกว่าโทรศัพท์ค่ะเด็กๆต่อไป อย่างที่3ก็คือโน้ตบุ๊กนั่นเองโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ก็จะใช้พิมพ์งานโดยตรงใช้ติดต่อสื่อสารเหมือนกับโทรศัพท์กับ iPad ก็ได้ค่ะเด็กๆแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้พิมพ์งานทำงาน เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆพิมพ์งานทำงานส่ง ทั้งโทรศัพท์ iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กจะมีประโยชน์ คล้ายๆกันสิ่งเหล่านี้มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือสามารถใช้ประโยชน์อย่างที่ครูนีได้บอกเอาไว้นะคะ ต่อไปข้อเสียก็คือถ้าเวลาแบบเด็กๆเล่นเกมอะไรอย่างนี้แล้วเล่นเกินเวลาดูสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็จะเกิดโทษแก่เด็กๆจะเป็นผลเสียทำให้เด็กๆเสียการเรียนทำให้เด็กๆเจ็บตาตาแดง นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้ วันนี้ครูนีอยากให้เด็กๆมาประดิษฐ์โทรศัพท์ จากกล่องนมกันนะคะ มาดูอุปกรณ์ของเรามีอะไรกันบ้างนะ 1ก็คือกล่องนม 2 กระดาษ A4 3 ดินสอหรือปากกาหรือ ไวท์บอร์ดหรืออะไรก็ได้ค่ะเด็กๆไว้เขียนตัวเลข ต่อไป มี กาว หรือกะเทปใสก็ได้นะคะ สีจะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ค่ะ กรรไกรขนาดเล็ก ขั้นตอนแรกนะคะ นำกระดาษ A4 มาวางไว้แล้วก็เอากล่องนมมาเทียบ แล้วก็พับขนาดให้เท่ากับกล่องนม ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะทำการตัดส่วนที่เหลือออกไปนะคะ ตัดออกไปแล้วจะเหลือขนาดที่เราต้องการก็คือประมาณนี้นะคะ ต่อไปผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆหุ้มได้นะคะ ต่อไปเราจะหุ้มกระดาษกับกล่องนมนะคะ หุ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกาวมาแปะนะคะ จะทากาวไป แปะให้หมดทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าแปะกาวแล้วไม่ค่อยติดนะคะ ให้เด็กๆใช้เทปใสแปะก็ได้ค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปแล้วเราก็จะนำมาเขียนตัวเลขแล้วก็ตกแต่งตามใจชอบ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามตามใจชอบเลยค่ะเด็กๆ ว้าว เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืม ประดิษฐ์ทำตกแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ส่งมาในไลน์กลุ่ม ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระนะคะเด็กๆคำแรก รูปอะไรคะเด็กๆ รูปไก่ใช่ไหมคะ พยัญชนะกบวกกับสระอา กอากา อ่านตามคุณครูนี้นะคะกอากาคำที่สอง รูปอะไรคะ รูปเต่าใช่ไหมคะ พยัญชนะก็คือตบวกสระอา ตออาตา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ตออาตา ต่อไปคำที่สาม รูปอะไรคะเด็กๆ รูปม้า พยัญชนะม มอามา อ่านตามอีกครั้งนะคะ มอามา ต่อไป รูปอะไรคะ ไข่ใช่ไหมคะ พยัญชนะขอ ขออาขา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ขออาขา ค่ะ วันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ